มาพูดคุยทำความเข้าใจกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมปรับมาตรการถอดหน้ากากอนามัยนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเองบอกว่ายังไม่ได้ออกมาพูดในเรื่องนี้นะคะ ยังไม่ได้เสนอ แต่การถอดหน้ากากอนามัยเฉพาะพื้นที่นำร่องก็น่าที่จะทำได้ ให้คงใส่ไว้ใน 3 กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มผู้ป่วยหรือว่ากลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะกลุ่ม 608 นะคะ ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเรื้อรัง และกลุ่มสตรีตั้งครรภ์ก็ควรที่จะยังใส่เอาไว้เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง เพราะว่าท่านเสี่ยงนะคะกับการติดเชื้อได้ง่าย แล้วก็เสี่ยงกับอันตรายสูง หรือต้องใส่นะคะในการที่จะอยู่ในสถานที่ปิดที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวก และ 3 ก็คือการเข้าร่วมกิจกรรมที่มีการรวมตัวของคนเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็ถือว่ายังเสี่ยงสูงนะคะ เพราะว่าโรคยังคงอยู่กับเรากันอยู่ ส่วนแนวทางในการถอดหน้ากากอนามัยนะคะ อย่างที่เรียนให้ทราบกันไปแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยที่ชัดเจนในเรื่องนี้ เรายังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการกันต่อไปกันอยู่ แต่ถ้าเปิดได้ก็อยากจะเปิดเหมือนกันนะคะ ใส่เอาไว้นานๆมันก็อึดอัดกันพอสมควรเลยค่ะ และในพื้นที่ที่จะให้ถอดหน้ากากได้นะคะ ก็คือมีอัตราการติดเชื้อที่น้อยลง มีผู้ป่วยรายใหม่ลดลงนะคะ มีระบบการดูแลรักษาพยาบาลผู้ป่วยที่ดี และที่สำคัญก็คือคนในพื้นที่ได้รับการฉีดวัคซีนที่ครอบคลุมกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ต้องอดทนกันต่อไป ใส่เอาไว้ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ เราปลอดภัยกันมากขึ้นค่ะ